ถ้าไผเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่าเฮามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน Welovetogo สวัสดีเจ้า วันนี้จะพาทุกท่านมาชมความสวยงาม และขอพรในเรื่องของความรักกับพระนางจิรประภามหาเทวีที่วัดโลกโมฬีจังหวัดเจียงใหม่เจ้า วัดแห่งนี้ได้สร้างขึ้นมาในสมัยราชวงศ์มังราย เป็นวัดที่อยู่ในความดูแลและอุปถัมภ์ในสมัยพระเมืองเกตเกล้าและพระนางจิรประภามหาเทวี ต่อมาพระเมืองเกตเกล้าได้ถูกลอบปลงพระชนม์ พระนางจิรประภามหาเทวีจึงได้ขึ้นครองราชย์แตน เมื่อความนี้ฮู้ถึงอโยธยา จึงส่งทหารยกทัพมาเพื่อตีเอาเจียงใหม่เป็นเมืองขึ้น แต่ด้วยพลังของความฮักที่มีต่อชาติบ้านเมืองและประชาชน พระนางจึงได้ยอมอ่อนข้อต่ออโยธยาเพื่อที่จะบ่ได้เป็นเมืองขึ้น ไผที่อยากจะสมหวังเรื่องความฮักหรือว่าความสำเร็จต่างๆ ให้กราบไหว้ขอพรพระนางพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยเจ้า